สวัสดีค่ะ เพื่อนชาว Facebook และชาว Socialcam นะคะ ก็พบกับน้องเกดอีกแล้วในตัวแม่ของถูกและดีเนาะวันนี้ของถูกและดีที่วันนี้เราจะมาเมามอยกันก็คือหลังจากที่เราแบบหายหน้าหายตากันไปนานเนาะเพราะว่าเรื่องจมูกก็โอเค วันนี้นะมาอยู่ที่ศูนย์สิริกิติ์ถ้าใครเออว่างใช่ไหมคะวันถึงเขาจะลดกันถึงวันพรุ่งนี้เนาะเป็นวันสุดท้ายน้องเกดแนะนำร้านนี้ เอ่อ Pretty Shop นะคะร้านนี้ นะคะ คือเขาจะของเซลล์เขาจะเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดู ก็คือว่ามันจะมีไอเนี้ยค่ะอย่างแบบสเปรย์ Etude อะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะเลยพวก Etude บิซูบิซูแต่ที่เด็ดที่สุดที่สำคัญที่สุดก็คือจอร์ดาน่าที่ทุกคนถามถึง อย่างปัดแก้มแบบเนี้ยที่เคยแนะนำกันไปก็มีนะ เออ อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ที่แนะนำของจอร์ดาน่าก็คือลิปสติกของเขาใช่ไหมสี สีอะไรนะจำชื่อไม่ได้อ่ะ เออ ชื่อว่าสี อะไรนะ
แต่เนื้อ creamy เนื้อ matte
อ๋อจะมีเนื้อครีมใช่ไหมคะ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาอาจจะมีเอาแป้งมาเซลล์ก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ แต่ลิปกลอสลิปกลอสที่บอกว่าทาแล้วเหมือนชอนซงอีก็คือสีนี้นะคะ นี่เบอร์หนึ่งศูนย์สี่นะคะ อ่า นี่จะเป็นตัวนี้นะคะ อยู่ล็อกนี้เนาะ โอเค ใครสนใจก็มาได้ แล้วอายแชโดว์เขาก็เลิศมากของจอร์ดาน่านะ
เอาตัว test ก็ได้
อ่า แป๊บหนึ่ง เอ้ย ประมาณนี้นะคะอายแชโดว์คือจะมีหลายสีหลายอันมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีก มีอะไรอีก นะคะ ของจอร์ดาน่าคือเยอะมาก แล้วคือเขียนใต้ตาจอร์ดาน่าที่เราเคยรีวิวกันไป พวกนี้นะคะ ที่บอกว่าถูน้ำแล้วก็ไม่หลุดนะคะ ก็จะมีหลายสีมากมายนะคะ สีเป็น colorful ก็มี แล้วก็เป็นสีแบบดำก็มีนะคะ ก็ครบหลากหลาย แล้วคือราคาไม่แพงอะราคาคือเป็นราคาที่เราไม่สามารถซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยมางานนี้ก็คือลดจริง ๆนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่ง เรานอกนั้นนะคะ ก็จะมีขนตาปลอม Etude พวกเนี้ย เออสามคู่ร้อยอ่ะ เออ สมควรที่จะมาซื้อมากอ่ะ จริง ๆ แล้วก็เป็นพวกแบบ tint อะไรอย่างเงี้ย เออ เป็น tint เป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
เหรอ
เจลไลนง liner อะไรอย่างเงี้ย นะคะ พวก เอ่อ Etude อะไรอย่างงี้เนาะ โอเค
สามแท่งห้าร้อยนะคะ
แล้วก็ Cosluxe ก็มีนะคะ แต่อย่าลืมนะจอร์ดาน่าคือ คือทุกคนถ้าใคร inbox เข้ามาก็คือ ที่นี่นะคะจอร์ดาน่า
สีไหนมันเข้ากับพี่ไง
พวก
นี่
นึกออก
นี้เนาะ
ค่ะลองปากได้เลยค่ะ
อ่า
ตัวลิ
เหรอ
อย่างเช่นสีเนี้ย
ปตัวเนี้ยติดแน่นด้วยนะคะ
อ๋ออันนี้ลูกสาวกินไปแล้วเมื่อกี้
สวยสีนี้นะคะ
อยากได้สีอะไรเอ่ย
Cotton Can Candy นะคะ Cotton Candy คือสวยมากๆสีนี้เนาะ
นี่นี่
โอเค ไว้ไง
อืม
ใครผ่านมาก็มาลองดูละกันเนาะว่าเออมันเลิศขนาดไหน
สีเนี้ย
อ่า ปัดแก้ม อี ทู ดี ก็มีน้องแกซื้อสีนี้ไปนะคะ เบอร์เบอร์ห้านะคะ อันละร้อยแปดสิบมั้งแต่ว่าเขาไม่ได้ลดแล้วนะ ถึงวันพรุ่งนี้ก็คือสีคล้ายๆออกัสซัม
บีซูสองร้อยนะคะ ชิ้นที่สองสามร้อยห้าสิบ
นี่แล้วก็ลิปสติก
สองชิ้นสามร้อยห้าสิบ
บิซูบิซูนะคะสองชิ้นสับสองชิ้นเท่าไหร่นะคะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเออถูกมากๆเลยอ่ะ มันเป็นงานที่เราสมควรค่าแก่การซื้ออ่ะดูดิลิปกลอสของจอร์ดาน่าที่บอกสองร้อยเองอ่ะเออโอเค เดี๋ยวไงไปก่อน โอเคค่ะ ในโซนต่อมานะคะ ก็จะมาเจอกับมิเซกิยองนะคะ นี่มิเซกิยอนนะคะ คนที่ถามเรื่องเอ่อว่า base มิเซกิยองซื้อที่ไหนก็คือ base มิเซกิยองก็คือที่นี่ก็มีนะคะ base เขียว base ชมพูของเขาเนาะ มีตัว test ไหมเดี๋ยวไปดูกันก่อน นี่แล้วเขาก็มีของใหม่ๆเข้ามาเต็มเลยนะ
อันนี้เป็นพริตตี้ไม่ใช่พนักงาน
นี่นะ นี่นะคะก็จะมี
ค่ะ
base มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เข้ามาดูได้ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ มันเลยมาถ่ายให้ไงหนูจำได้ ก็มีตัวใหม่นะคะ ก็เป็นพวก
ตอนนี้มันเหลือแค่สองสี
เออเป็นพวกแป้งอะไรอย่างงี้เนาะส่วน
มันเฉด
ส่วนคนที่ถามเรื่อง base นะ base ชมพูที่น้องเกดออกคลิปบ่อยๆก็คืออันนี้ คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ที่นี่ก็ลดราคาเนาะ มีมาจำหน่ายเหมือนกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ
มองผิว
เออเก๋นะ อันนี้อยู่บูธอะไรเอ่ย เอ็ม หกสิบสอง นะคะ แล้วก็มาดูกันได้เพราะว่าเออมิเซกิยองแนะนำจริงๆ คือเรื่อง base แล้วก็เป็นเป็นแป้งแล้วก็ลิปสติก บี บี ครีมอะไรเงี้ยของเขาอะ work มากนะคะ โอเค
เป็นเบส
ราคาประมาณเท่าไหร่ base base นี้เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยค่ะ
base ประมาณสี่ร้อยเนาะ
บีบีสี่ร้อยแป้งห้าร้อยห้าสิบ
โอเค บี บีก็สี่ร้อยแป้งห้าร้อยห้าสิบนะคะ
primer สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
primer สี่ร้อยห้าสิบเออใช่มี primer ตัวใหม่ออกมา ใช่ไหมคะเฉพาะงานนี้งานเดียวนะ เท่าไหร่นะคะ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบโอเค โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบรนด์มีมีมีนะคะ แบรนด์มีมีมีจำได้ไหมว่าเราเคย เอ่อทำการแต่งหน้าเกี่ยวกับแบรนด์มีมีมีไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ โดยเรามีปัดแก้มตัวนี้ ปัดแก้มสีสีนี้นะคะ ของแบรนด์มีมีมีเนาะ นี่ นะคะ ก็คือเราเคยรีวิวกันไปแล้วหลายรอบมาก แล้วก็ลิปกลอสของเขา ถ้าจำไม่ผิดจะมีไฟ นะคะ ลิปกลอสของมีมีมีเนาะ แล้วก็ตัวที่แนะนำของมีมีมีคือตัวนี้ bronzer หินของเขานะคะ อันนี้ เออ น่ารักน่าเล่นมาก แล้วก็ราคาไม่แพง เดี๋ยวให้ดู นี่นะดูดิเขาก็ลดกันต้องเยอะแยะ เออ เห็นไหม เมาไปพวกเครื่องสำอางก็ลดเยอะนะจ๊ะ ลองพงรองพื้นอย่างนี้ เอ อ ต่อมานะคะแบรนด์โลล่าลด ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือมีหลากหลายมากมายอ่ะอายแชโดว์ shadow ของเขาเนาะ ถ้าใครมาก็รีบๆมากันนะเดี๋ยวของมันจะหมดเนาะ
รุ่นนี้จะเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันไหนเอ่ยอะไรเนาะ
พวกนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าพวกนี้จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอันนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้หมดนะ
อ๋อหมดหมดแล้วนะคะ ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็มาดูแล้วกันเนาะโลล่านะคะ ต่อมาค่ะเป็นแบรนด์ วาย อี ที นะคะหรือว่าเอ่อ Yes Enjoy Time นะคะก็คือของเขาเซลล์เยอะมากนะคะนี่เหลือ อายแชโดว์อะไรอย่างเงี้ยเหลือชิ้นละห้าสิบบาทเหลือชิ้นละร้อยเองดูสิ เออ คือใครมาก็มาลองแวะเล่นกันได้นะพวกตรงเนี้ย เออประมาณตรงนี้เนาะ
สอบถามได้นะคะ
โอเคค่ะ ก็คืออายไลเนอร์ของเขาจะเลิศ
ใช่เพราะว่าเนื้อมันอะ
ชิ้นที่สองลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยโอเคค่ะ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ต่อมานะคะก็เป็นไอ้นี่เอ่อโลชั่นน้ำนมนะคะที่เราเคยรีวิวกันไปบ่อยมากว่าใช้สบู่อะไรอาบน้ำใช้ครีมอะไรทาผิวซึ่งตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะแต่สบู่หมดไปแล้วเนาะก็จะเป็นของเอ่อ Make in Nature นะคะเป็นเครือเดียวกับ Beauty Buffet แล้วก็ Beauty Cottage เนาะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นพวกเซ็ตคอลลาเจนของเขานะคะตรงนี้ก็ลดราคาเหมือนกันมาดูกันได้ สี่สิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อย่างเงี้ยเออใครที่หาของถูกและดีก็ไม่ควรพลาดนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีแบบว่าพวกแบบรองเท้ากระเป๋านาฬิกาของ ยี่ห้อ Grace นะคะอะไรอย่างนี้เนาะเออมันก็คือมีเยอะแยะอะที่แบบเกี่ยวกับลดราคาแบบเนี้ยเออพวกครีมกระเป๋าเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือมีเต็มไปหมดเลย โอเคค่ะมาถึงร้านนี้นะคะคือฟาซิโอคนที่ถามเรื่องล้างหน้าว่าไอตัว cleansing ที่น้องเกดใช้อะมันคือตัวอะไรก็คือตัวฟาซิโอตัวนี้นะมันเหลือร้อยห้าสิบเองนะคะแล้วก็มีแบบ เออเขาเรียกแบบ oil นะเป็น cleansing oil นะก็คือลดราคาเยอะอ่ะเออ กันดงกันแดดโน่นนี่นั่นเครื่องสำอางก็มีค่ะมีปัดแก้มมีลิปกลอสมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือมันลดเยอะมากนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันก็มีโครเซ่ด้วยนะคะ กระดาษซับหน้ามาเหลือสี่สิบบาทอะไรอย่างงี้เนาะลิปกงลิปกลอสอายแชโดว์ shadow ปัดแก้มนะคะแล้วก็เลือกกันไปเลยค่ะให้ลายตาเนาะ